ต่อไปพี่จะจัดเป็นเพลงเพราะๆมาให้พวกเราเอ๊ะหรือว่าเป็นจังหวะสนุกสนุกถ้าใครร้องตามได้ก็ร้องนะคะแล้วถ้าเกิดนึกสนุกนึกมันขึ้นมาจะลุกขึ้นมาเต้นก็ได้นะคะ งั้นพี่เชิญพบกับพี่อาร์มค่ะ
สวัสดีครับ ก็เพลงแรกเป็นเพลงโปรดส่งใครมารักฉันทีนะครับ ก็ยังไงก็ ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ใครอยากลุกขึ้นมาเต้น
พบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งต้องพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบรักต่อ ก็ต้องเจ็บต้องช้ำไป แน่นอน ถ้ามันเป็นเกมอะไรสักเกม ก็ต้องมีคนเสียใจ แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งเก็บมันไว้อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเธอยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย ได้ อย่ามัวไปกลัวตัวเองช้ำใจ เมื่อเราก็สายทุกที ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่ง เสียดาย น่าเสียดาย อย่าเก็บมันไว้อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเธอยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย ยิ่งช้ำ ยิ่งแพ้ ไม่มีวันรู้เลย ก็การแพ้เพราะไม่ เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดายอย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย ไม่มีวันรู้เลย ขอบคุณครับ
ค่ะไหนมีใครอยากเป็นนักร้องเหมือนพี่บ้างไหนยกมือสิคะ งั้นเดี๋ยวต้องถามเคล็ดลับนิดหนึ่งพี่เขาร้องเพราะไหมคะ เสียงใสไหม
ขอบคุณครับ
พี่อาร์มมีเคล็ดลับอะไรคะเนี่ย
เคล็ดลับอย่างแรกนะครับก็ ต้องอาศัยการฝึกฝนครับแล้วก็การดูแลเส้นเสียงของตัวเองครับเริ่มจากสมมุติว่าถ้าเรามีความฝันใช่ไหมครับเราก็ต้อง ตั้งจุดมุ่งหมายตั้งเป้าเอาไว้ว่าความฝันของเรานั้นเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักร้องก็ได้เราอยากเป็นวิศวกรเราอยากเป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างนี้แต่เราจะต้องมีความมุ่งมั่นที่เราจะ เพื่อตามความฝันของตัวเองครับสำหรับเรื่องการร้องเพลงนะครับ